การ internal audit นะคะตามระบบของ IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า หรือระบบที่ว่าด้วยเรื่องของคุณภาพสำหรับผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยมันมีถึง สาม ประเภทนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมว่ามันมีอะไรบ้างค่ะ หนึ่ง ค่ะก็คือ System Audit นะคะก็คือการตรวจประเมินโดยเอ่ออ้างอิงตามในส่วนของข้อกำหนดนะคะ แล้วก็ในส่วนของ procedure ที่องค์กรเป็นผู้จัดทำขึ้นค่ะว่าแผนกนั้นเนี่ยได้ดำเนินการสอดคล้องตรงตาม procedure หรือตรงตามข้อกำหนด IATF ที่ว่าไว้ไหม สอง ค่ะ คือในส่วนของ process audit ค่ะ ก็คือดูว่าในส่วนของการทำงานของเพื่อนนะคะ สอดคล้องตามเอ่อ control plan นะคะแล้วก็ตามเอ่อ FMEA ที่ได้ว่าไว้ไหมนะคะ control plan บอกว่าทำกี่step เนี่ย เราทำตามนั้นจริงไหม การบันทึกข้อมูล การจดข้อมูล หรือว่าการเอ่อใช้อ้างอิงเอกสารเนี่ยตรงตาม control plan ไหมนะคะและความเสี่ยงที่เราได้พบเนี่ยนะคะตรงตามในส่วนของ FMEA ที่ได้ประเมินไหม ไปดูหน้างานจริง มีความเสี่ยงอะไรที่มันเพิ่มเติมเอ่อเสริมขึ้นมาจากตัวของ FMEA ไหมนะคะและ สาม ค่ะ คือในส่วนของ Product Audit ค่ะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปเนี่ย เราเนี่ยได้มีการตรวจวัดแล้วก็ตรงตามในส่วนของเอ่อ spec Data ที่กำหนดไว้ไหม เราจะต้องมีการทวนสอบวัดอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ในส่วนของการใส่ packing standard เนี่ย มันตรงตาม packing standard ที่ได้สัญญากับลูกค้าไว้ไหมนะคะ ไซส์ของกล่องนะคะ ประเภทของการกั้น การบรรจุจำนวนต่างๆ หรือแม้กระทั่งการติด tag ค่ะ และนี่คือ สาม ส่วนนะคะของการทำ IATF ค่ะ เราต้อง audit ให้ครบให้จบตามนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการทำระบบ ISO ค่ะ